โอเคสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงการปรับแต่งหน้าร้านนะครับ เพื่อเสริมดวงนะครับ เพื่อเพิ่มยอดขายบน Etsy นะครับ แบบสายมูอิงสายวิทย์นิดๆนะครับ ก็จะเป็นการเขาเรียกว่าทำ Store Front Optimization แล้วกันนะฮะเพราะว่าอันเนี้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะที่ทำให้ร้านเราเนี่ยจะถูกการมองเห็นมากขึ้น แล้วก็จะขายได้มากขึ้นด้วยนะครับโอเค เป้าหมายในการทำ Store Front Optimization เนี่ยนะครับก็หลักๆก็จะมีอยู่ 3 ข้อด้วยกันนะครับ ก็อันแรกเนี่ยเราต้องการที่จะเป็น top of mind ของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่ม niche ที่เราเลือกนะครับ เราต้องการจะเป็น number one ในใจเขานะครับ แล้วก็ต้องการที่จะทำให้ลูกค้าหน้าใหม่นะครับ ที่เพิ่งมาเจอร้านเราเนี่ยรู้เลยว่าเราเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ แล้วเขาจะได้อะไรจากร้านเรานะครับ ข้อสุดท้ายข้อสำคัญที่สุดนะครับ คือยังไงก็ได้ครับให้เขา follow ร้านเรานะครับ คือตอนแรกมาเจอเนี่ยไม่ซื้อไม่เป็นไรนะ แต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อมาดูแล้วเนี่ยขอให้เขา follow นะครับ ทีนี้จะมีอยู่ 4 ที่นะครับที่จะเป็นการทำ Store Front Optimization นะครับ ที่แรกนี่คือ Shop Title นะครับ Shop Title กับ Shop Name ไม่เหมือนกันนะ ชื่อร้านก็ตั้งไปแล้วก็ตั้งไปนะครับ แต่ Shop Title เนี่ยจะเป็นบรรทัดที่อยู่ใต้ชื่อร้านอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อ 2 คือ Shop Banner นะครับ ในร้านเนี่ยเราสามารถแปะป้าย banner ได้นะครับยาวๆข้างบน ข้อ 3 Shop Announcement นะครับ อันเนี้ยส่วนคนส่วนใหญ่จะลืม แต่ผมจะแนะนำให้ใส่ แล้วก็มีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เป็นผลดีต่อร้านนะครับ ข้อ 4 คนส่วนใหญ่ก็ไม่ใส่เหมือนกันครับ เป็นการเล่าเรื่องราวนะครับ เพราะว่าไอ้ข้อ 4 เนี่ยมันจะอยู่ล่างสุดเลย แล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ไปเติมกันเท่าไหร่นะครับ 4 ข้อเนี่ยถ้าเราจัดสรรมันอย่างดีนะครับ เขียนมันอย่างดีนะครับ จะช่วยเพิ่มยอด follow เพิ่มยอดขายให้ได้อย่างแน่นอนนะครับ ย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าลูกค้าเนี่ยจะมาเจอร้านเราได้ยังไงนะครับ Customer Journey จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ผมเคยเกริ่นไปแล้วในคลิปแรกนะครับ ลูกค้าเนี่ยจะไม่เห็นหน้าร้านเราเลย สิ่งที่เขาจะเห็นนะอย่างแรกเขาจะเห็น listing ก่อนนะครับ แล้วเขาเริ่มจากการ search ครับเขาเข้ามาใช่ไหมใน Etsy เขาอยากจะซื้ออะไรบางอย่างเนี่ยเขาจะ search ที่ search bar ก่อนปุ๊บเสร็จแล้วก็จะมี listing เนี่ยขึ้นมาเพียบเลยของเราเนี่ยก็จะอยู่ในนั้น คือถ้าเราทำ SEO ดีเนี่ยครับ listing เราอ่ะก็จะอยู่ใน search result ของลูกค้าทีเนี้ยเราจะเขียน listing title ทำ SEO ยังไงเนี่ยผมทำคลิปไว้แล้วคลิปแยก ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็ลองไปดูนะครับ อันนั้นเป็นพื้นฐานการทำ SEO ที่ดี แล้วก็ถ้าทำตามนั้นเนี่ย listing คุณก็จะมีโอกาสที่จะขึ้นอยู่บน search result นะครับ เมื่อเห็นแล้วเนี่ย ถ้าบางคนอ่ะถูกใจมากเขาก็จะกด add to cart เลย แล้วก็ซื้อเช็คเอาออกไปเลย ก็มีแต่ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยแหละ ที่เขาจะคลิกเข้ามาดู listing ของคุณก่อนนะครับ เข้ามาดูนะว่าคุณขายอะไร พอดูเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะคลิกมาที่ shop มา visit shop ตรงนี้แหละครับช็อตเนี้ยเป็นช็อตสำคัญที่เราต้อง hook ลูกค้าให้ได้ ให้เขา follow ให้ได้นะครับ อย่าง shop อันนี้นะครับ ชื่อ Clouds and Current นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยคือเวลาที่ลูกค้าเนี่ย search ใน Etsy Search Bar นะ เจอ listing แล้วคลิกเข้ามาแล้วคลิกเข้ามาร้านเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะเจอหน้านี้ หน้าแรกเลย เสร็จปุ๊บมันบอกอะไรเราบ้างนะครับ คือทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะ เวลาลูกค้าเขาสแกนเนี่ยเขาจะมองปุ๊บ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 เนี่ยจะมีจุดสำคัญอยู่ประมาณ 4-5 จุดที่สำคัญ ซึ่งเวลาผมไปดูร้านไหนเนี่ย ผมก็จะดูเหมือนกันหนึ่งเลยเนี่ย ผมจะดูว่าเขาทำอะไรกันแน่ เสร็จปุ๊บใกล้ๆกันจะเห็นจำนวนเซลล์กับจำนวนดาวถูกไหมครับ อันนี้เป็นการบอกว่าเขาขายมาได้เท่าไหร่โอ้โห40,000นี่เยอะมากเลยนะ และจำนวนดาวนี่เต็มเลยอ่ะ5แสดงว่าดี แล้วก็อาตาผมอาจจะเหลือบดูแบนเนอร์นิดนึง แบนเนอร์เนี่ยมันจะเป็น overall ของร้านเราเลยนะ mood and tone ของร้านเรา message จะอยู่จากตรงนี้แบนเนอร์มันจะวิ่งเข้าในสมองเราก่อนเลย เสร็จปุ๊บเนี่ยเราเหมือนโดนสะกดจิตแหละ ถ้าสมมติว่าเรามี message อะไรที่แข็งแรงอ่ะ เราควรจะมาไว้ตรงนี้ เพราะเขาจะรับรู้ไปโดยที่เขาไม่รู้ตัวเนี่ยสายมูหน่อยๆเห็นไหมและสายตาเนี่ยมันจะกวาดมาที่ Shop Announcement เห็นไหมครับ last update 1 กันยาปีนี้เอง แสดงว่าไงครับ เนี่ยเขาจะรับรู้ด้วยตัวเองแล้วแบบเฮ้ยมันยังอัปเดตอยู่นี่หว่า ก็เร็วๆนี้เองอะไรเงี้ยมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง แสดงว่าเจ้าของร้านอะ active และทีเนี้ยอัน3เนี่ยคือ Shop Announcement อันเนี้ยคือเขาจะถ้ามันยาวมากๆเขาอาจจะแค่ skim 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 ดูครับว่ามันเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ย ถ้าเขาพอใจแล้วนะ รู้สึกว่าโอเคนะเขาก็จะกด follow แล้ว แต่ถ้าสมมติบางคนเนี่ยยังไม่แน่ใจเขาจะเลื่อนลงมาอีกครับ เลื่อนลงมาอีก เลื่อนลงมาจนข้างล่าง section ล่างสุดเลยเนี่ย จะบอกว่าร้านเนี่ยเปิดเมื่อไหร่ บางคนปิดไว้ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าบอกเนี่ยเปิดเมื่อไหร่ เนี่ยลองดูนะ เปิดปี 2012 นานมากนะ 10 กว่าปีแล้วนะ แต่ว่า Shop Announcement อ่ะยังแบบอัปเดตอยู่เลยวันที่ 1 กันยาปีนี้แสดงว่าอะไรครับ คือลูกค้าเนี่ยรู้ได้ทันทีเลยว่าเจ้าของร้านเนี่ยอัปเดตอยู่ตลอดเวลา ยังทำธุรกิจอยู่ไม่ได้ตาย แสดงว่าถ้าเรามีการซื้อขายเนี่ย ถ้ามีปัญหาเนี่ยเขาจะตอบเรา เพราะเขา active อยู่ไงครับ เห็นไหมเนี่ยมันเป็นจิตวิทยาเล็กๆ น้อยๆนะที่เราจะมองข้ามถ้าเราไม่อัปเดต คุณคิดดูนะ ถ้าสมมติว่าคุณไปเจอร้านเก่าๆ หรือร้านอะไรก็แล้วแต่แล้วแบบ Shop Announcement เมื่อสัก 3 ปีที่แล้วอ่ะ คุณจะรู้สึกมันจะขึ้นมาในใจเลยนะแบบเฮ้ยรู้สึกถึงความไม่อัปเดตอ่ะขึ้นมาทันทีเลย ฉะนั้นนะตรงเนี้ยพยายามอัปเดตครับ เพราะว่าอย่าลืมนะว่า Etsy อ่ะชอบเจ้าของร้านที่อัปเดตอะไรต่างๆในร้านตลอด ชอบคนที่ active ชอบ seller ที่ขยัน เขาจะให้พลังพิเศษ แต่อันเนี้ยคือนอกจากเรื่องอัลกอริทึมแล้วอะเรื่องความรู้สึกของลูกค้ามันเกี่ยวด้วยนะครับ ท้ายเนี่ยเราต้องการอย่างเดียวให้เขากด follow ซะ อย่างร้านเนี้ยผม follow เขาไว้อยู่แล้ว เพราะว่าเขา present ดีผมชอบนะครับ ซึ่งเราก็อยากให้ลูกค้าเนี่ย follow ร้านเราเหมือนกันนะครับเนี่ยก็เป็นเป้าหมายของการทำ Store Front Optimization นะเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมุตินะครับผมเข้ามาหน้า Etsy นะ แล้วผมก็ Search ว่า new baby ornament มันก็จะขึ้นมาเยอะเลยนะเป็น ornament ในวันคริสต์มาสนะผมก็ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา ผมยังไม่ถูกใจตัวไหนเลย จนมาเจอตัวนี้ ผมรู้สึกว่าเฮ้ย รูปเนี่ยมันโดดเด่น ผมสนใจ แต่ว่ายังไม่ซื้อยังไม่ซื้อทันทีขออ่านก่อน ผมจะคลิกเข้ามานะครับ กดคลิกเข้ามาเสร็จปุ๊บ มันจะเข้ามาหน้านี้ เห็นปะเป็น Etsy Pick ด้วย ก็รู้ว่าเออโอเค มันดีแหละ แสดงว่าเป็น product ที่ดี Etsy เลือกขึ้นมา ผมจะเข้ามาดู แล้วผมก็จะกดที่ร้านครับ อันเนี้ย ลูกค้าทุกคนทำแบบนี้นะ ไม่ทุกคนหรอก หลายคนทำแบบนี้ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น คลิกเข้ามาเสร็จปุ๊บ ผมมาเจอหน้านี้ครับ ปุ๊บ เห็นไหม เขาจะบอกเลยว่า personalized jewelry wedding อ๋อ โอเค มันจะเกี่ยวกับ wedding นะ เกี่ยวกับเพชร เกี่ยวกับ gift แล้วก็หลักๆและอื่นๆนะครับ มีแบนเนอร์ที่เราคลิกได้ อันนี้น่าจะต้องเป็น Etsy Plus นะถึงจะทำได้ แต่ถ้าเราไม่ใช่อย่างเงี้ย ก็เป็นแบบแบนเนอร์แบบธรรมดาก็ได้ครับ Shop Announcement เห็นไหมครับ 8 August ก็ถือว่าเร็วเร็วๆนี้นะ เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วอะไรเงี้ย ก็ถือว่าอัปเดตใช้ได้ นะครับ อันนี้ส่วนตัวผมว่ายาวไปหน่อย <laughs> คือ อาจจะไม่มีใครอ่านนะ สั้นกว่านี้ก็จะดีนะครับ ผมยังไม่ follow นะ ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนี่แหละ ตอนที่เราเลื่อนลงมาเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นปะ เนี่ย เหมือนเรากำลังถ่าย IG อ่ะ แล้วเราไปเจอ Account ที่เขาจัดธีมดีๆอ่ะ เราจะโดนแบบ capture แล้ว สมองเราจะ รับรู้อะไรไปบางอย่างแล้ว ถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายไป มันนั่งมีรีวิวอีก เนี่ยเป็นการเพิ่ม trust ให้กับผู้ซื้อครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บ โอ้โห เนี่ยมีอัปเดตด้วย อันนี้ดีมากเลยนะเนี่ย ผมยังไม่เคยทำเลยเนี่ย เนี่ยมีอัปเดตว่าเราทำอะไร เลื่อนลงมาอีก เนี่ยครับ เห็นไหม shop เนี่ยเปิดตั้งแต่ปี 2011 นะ นานกว่าร้านเมื่อกี้อีกนะ ประมาณ 10 กว่าปีแล้วอะเขายังอัปเดต shop announcement อยู่เลยอะแสดงว่าอะไรครับ เรามั่นใจแล้วว่าร้านเนี่ย เออ ดี แล้วผมก็เนี่ยมาดูนะ มีรูปให้ดูด้วย มีเรื่องราวของเขาว่าเขา สร้างผลงานยังไง ตัวเนี้ยดีมากเลย เนี่ยโดนแล้ว ผมรู้ว่า โดนเขาดักแล้ว ก็ วิ่งขึ้นไปกด follow แต่ทีเนี้ยมันจะมีข้างล่างตรงนี้เห็นไหมครับ shop เว็บไซต์ Facebook Instagram Twitter อะไรเงี้ย คือบางคน คือ Etsy มีช่องให้ใส่ แต่ส่วนตัวนะ อันเนี้ยผมแนะนำว่าไม่ต้องไปใส่ เพราะว่า อันเนี้ยมัน Etsy อ่ะ มันเป็นที่สุดท้ายแล้วที่เราจะให้ลูกค้ามา คือเราต้องการให้เขาทำอย่างเดียวครับ กด follow คือถ้าเรามีช่องให้เขากดอ่ะเขาอาจจะกดออกไปแล้วก็ไป Twitter ไป Twitter แล้วมันก็มีอะไรมาแทรกความสนใจของเขาให้มันหลุดไปกด Instagram อะไรเงี้ย กด Instagram ใน Instagram ก็ต้องมีลิงก์กลับมาที่ Etsy อยู่ดีครับ ไม่ต้องไม่ใส่ดีที่สุดครับ เพราะเราต้องการให้เขาทำอย่างเดียวครับ คือกด follow ครับ คือถ้าเราไปใส่ option ให้เขาเยอะเนี่ย บางทีเขาไปแล้วเขาไปเลย จริงๆนะเนี่ยไปแล้วไปเลยเข้า Facebook เสร็จปุ๊บแล้วมันมีอะไรเด้งเข้ามาอะไรเงี้ยเข้าไปเลยครับ ผมแนะนำว่าอย่าใส่ดีกว่านะครับเพราะว่าที่ที่จะเสียเงินให้เรานะคือที่ตรงนี้แล้วเนี่ยหน้าร้านเนี่ย ผมให้เขาทำแค่อย่างเดียวคือ1กด ผมให้เขาทำแค่2อย่างคือ1กด follow ไม่ก็เนี่ยคลิกเข้าไปซื้อแต่หน้าเนี้ยเมื่อมาอยู่ที่หน้า store front นะ มันมีปุ่มให้กดแค่อันเดียวครับ follow เนี่ยต้อง force ให้เขาทำอะไรบางอย่างคือให้กดเท่านั้น นะครับ เนี่ยทีนี้เขาจะไปช็อปอะไรก็ไปซื้ออะไรก็แล้วแต่เขานะฮะทีนี้เราจะต้องการ follower เยอะๆไปทำไมครับ คือ follower ทุกคนเนี่ยจะได้รับ notification นะเวลาเรา สร้าง listing ใหม่ครับมันจะขึ้นมาในแบบเนี่ยตัวกระดิ่งอัปเดตครับถ้ากด follow shop ไหนไว้เนี่ยก็จะเด้งขึ้นมาทันทีพอเด้งเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาสามารถที่จะแบบเข้ามาดูเข้ามา visit เข้ามาแบบกด add to cart กด favorite แล้วก็ซื้อได้ในทันทีเลย ไอ้พวกกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยครับทั้งแบบ view visit add to favorite แล้วก็ทั้งการซื้อเนี่ยครับ กิจกรรมพวกเนี้ยนะ มีผลต่อ listing quality score ทั้งนั้นเลย ซึ่งมันจะทำให้ ranking บน search result ของ listing เราอะดีขึ้นในทันทีที่เราแบบ publish new listing อะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่อง listing quality score เอาไปดูได้นะครับในคลิป Open World EP 1นะครับผมอธิบายไว้แล้วว่ามันคืออะไรแล้วมีผลต่อ ranking ยังไงนะครับ ทีนี้คุณก็เข้าใจเลยนะว่าเราต้องการ follower เยอะไปทำไมนะครับ มันก็มีผลต่อ listing quality score นั่นแหละ คือถ้าเราโดนใจคนกลุ่มนี้ แล้วเขา เห็น listing เราปุ๊บเขากดไลค์กด save ทันทีเนี่ย มีผลคะแนนเราก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อเลยเนี่ยก็ยิ่งดี หมายความว่าไอ้ listing quality score เราจะจัมในทันที พวกเนี้ยหลักการเดียวกับพวกเวลาคุณดู YouTube อะแล้วพวกยูทูบเบอร์ชอบแบบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งอะไรเงี้ย หลักการเดียวกันครับ เพราะเขาต้องการให้ระบบนะมันแจ้งเตือนคุณ คุณจะได้เข้ามาดูในทันที เข้ามากดไลค์กดแชร์ในทันที เพื่อให้อัลกอริทึมอะมันดันตัวคอนเทนต์นั้นนะครับ หลักการเดียวกันครับอ่ะทีเนี้ยวิธีการ edit นะครับ ก็ไปที่ Store Front Manager Shop Manager ครับ แล้วก็กดตรงนี้นะ กดไอ้ที่เป็นรูปปากกาครับข้างๆชื่อร้านคุณอะแล้วมันก็จะเข้ามา edit ได้หมดเลยนะครับ ก็ที่ edit ที่เขียนว่า edit แล้วก็เป็นตัวปากกา อันนี้คือ edit ได้หมดเลยนะครับไอ้ซ้ายบนนี่เป็น ขวาบนนี่เป็น cover นะ แล้วก็ตรงกลางเป็น shop title นะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็น announcement edit ได้หมดเลยนะครับ พอ edit แล้ว save ปุ๊บเนี่ยไอ้ตรง last update อ่ะก็จะเปลี่ยนตามวันที่คุณอัปเดตไปนะครับ ทีนี้เราก็มาทำตัวอย่างกันนะ สมมุติละกันสมมุติว่าผมเป็น illustrator นะครับ ที่ผมชอบ ทำงานสไตล์ retro นะครับ แล้วผมจะทำ Canva template ขายเกี่ยวกับงานปาร์ตี้นะครับ อันนี้เป็น keyword หลักๆของผมนะครับ ประมาณนี้นะ ผมเริ่มจาก Shop Title ก่อนเลยเนี่ย อันเนี้ยผมว่าหลายคนอ่ะไม่รู้ว่าตัว Shop Title อ่ะตรงเนี้ย ข้างใต้เนี่ย มีผลต่อ SEO ด้วย คุณทำอะไร คุณใส่ keyword ที่เป็น SEO ลงไปตรงนี้ครับ เนี่ยดูอย่างร้านนี้นะ เห็นไหมบอก epoxy resin wood gift wedding engagement พวกเนี้ย ต้องเป็น keyword นะครับ เป็น SEO optimize personalized jewelry wedding เนี่ยเป็น keyword หมดเลยครับ เนี่ย cloud and currents ก็เหมือนกัน wedding hangers Mother Day gifts พวกเนี้ยเป็น keyword นะครับ มันจะทำให้ร้านของคุณอ่ะถูกมีการจัด ranking ที่ดีนะครับ ถ้าสมมุติจากอันนี้นะ ผมก็ จากตัวอย่างอันนี้นะ ถ้าเป็นร้านผมอ่ะผมก็จะใส่คำว่า retro printable Canva template for parties นะครับ เนี่ยเป็นตัว shop title ของผม ซึ่งอันเนี้ย ไม่ได้มั่วนะครับ เขาเขียนไว้อยู่ใน Etsy Seller Guide นะ เขาบอกว่าเนี่ย ไอ้พวกตรง shop title อ่ะมันจะมีผล คือมันจะแบบ can use to influence search engine optimization อ่ะ มันจะมีผลต่อร้านคุณทั้งร้านเลย เพราะนั้น เลือกคำมาดีๆนะตรงเนี้ย โอเค ต่อไปครับ shop banner นะ ก็เป็นไอ้แถบๆข้างบนนะครับ ก็เราไม่ต้องใส่โลโก้ซ้ำลงไปนะ เพราะว่าใน shop ในหน้า shop เราอะจะเห็นโลโก้ของเราอยู่แล้ว สิ่งที่เราต้องการจะใส่ลงไปอะเราต้องใส่ message ที่แข็งแรงถึงคนซื้อครับ ว่าเขาจะได้อะไรนะครับ คิดง่ายๆครับเขาว่าคุณอะไรให้อะไรกับเขานะครับ คุณกำลังเสิร์ฟกลุ่มคนกลุ่มไหนอยู่ครับ แล้วก็เสิร์ฟด้วยวิธีการไหนนะครับ อย่างเงี้ยผมก็ edit ง่ายๆใน Canva นะครับ ขนาดมันจะประมาณ 1,200 1,200คูณ300 พิกเซลนะครับ ผมก็ตั้งชื่อเลย ร้านผมว่า Retroland Printable แล้วกัน แล้วผมก็มี 3 statement ง่ายๆ Retro Handle Illustration Printable Party Supply แล้วก็เป็น Canva Editable Templates อะไรพวกนี้ครับ เวลาคนเข้ามา skim ดูนะ ไอ้ข้อความพวกเนี้ยมันจะวิ่งเข้าไปในหัวเขาแบบโดยที่เขาไม่รู้ตัว แล้วถ้าเขาเป็นคนที่แบบชอบจัดงานปาร์ตี้แล้วชอบแบบสไตล์เรโทรไปแล้วเนี่ย คุณคิดว่าเขาจะทำอะไรครับ กด follow ถูกป่ะเนี่ยเป็นสาย move แล้วอิงวิทยาศาสตร์นิดนึง คือทำไงก็ได้ให้เขาแบบรับรู้message ของเราไปโดยอัตโนมัติ แล้วก็มือก็จะค่อยๆ วิ่งไปกด follow เพราะว่าเฮ้ยรู้สึกว่าที่ที่เนี้ยมันสำหรับฉันเลยนะครับ เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการนะ ผมทำ template ตัวนี้ไว้ใน Canva นะ สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ก็กดลิงก์ข้างล่างนะ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะ เข้าไปแล้วก็ไปเปลี่ยนตัวดวงดาวไปเปลี่ยนกราฟิกอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าพอเวอร์ชันเนี่ยผมเซตไว้เนี่ยมันเป็นEtsy banner แบบเป๊ะเลยนะครับ เอาไปใช้กันได้นะครับ ทีนี้มาถึง Shop Announcement นะครับ ก็อันเนี้ยเหมือนกันผมก็รู้สึกว่ามันยาวไปนิดนึง ทำสั้นกว่านี้ได้นะครับ ไม่เป็นไร ไอ้ Shop Announcement เนี่ยมันจะทำให้ระบบแล้วก็ตัวลูกค้าเนี่ยรู้สึกถึงความว่า ความอัปเดตอะความ recency ของตัวคุณอะว่าคุณแบบเฮ้ย ยังอัปเดตร้านนี้นี่หว่า ยังมีการเข้ามาทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยครับท่านั้นสั่งของไปเนี่ยน่าจะได้ของชัวร์นะ หรือถ้าเป็นดาวน์โหลดเป็นของดาวน์โหลดอย่างเงี้ยถ้ามันมีปัญหาอะไรเงี้ย ทักไป ลูกค้ารู้ว่าคุณน่าจะตอบแหละ เพราะว่า Announcement คุณยังอัปเดตเมื่อเดือนที่แล้วอยู่เลยอะไรเงี้ยมันเป็นเชิงจิตวิทยานิดนึงนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องซีเรียสมากนะ เมื่อเรามี ChatGPT แล้วครับ ใช้ ChatGPT ครับ มาจัดการตรงนี้นะ ผมจะให้ prompt ไปนะ เวลาเขียนพวก shop announcement พยายามอัปเดตตาม seasonal อย่างเช่น ตอนนี้มันใกล้ฮาโลวีนถูกปะเดี๋ยวก็จะคริสต์มาสแล้วเดี๋ยว Thanksgiving อะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นวาเลนไทน์ต่อไปอะไรเงี้ยครับ เราอัปเดตตาม seasonal ได้ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับ อันเนี้ยเป็น prompt ที่ผมจะให้ไปนะ คุณ copy นะ แล้วไอ้ตรงส้มๆอ่ะคุณก็ไปเปลี่ยนให้ตรงกับของคุณ แล้วก็กด enter ใน ChatGPT นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นผมผมก็จะเขียนอย่างนี้นะ Please use simple word เนี่ยผมจะใส่ไว้ในท้ายของพวก prompt ChatGPT ทุกตัวที่ผมใช้นะ เพราะว่าปัญหาของ ChatGPT อ่ะมันทำมาถูกต้องก็จริงนะ แต่คือมันชอบใช้ภาษาเวอร์วังเกินไปหน่อย อ่านแล้วมันจักกระเดียม อ่านแล้วรู้สึกแบบปวดหัว เออผมใส่คำนี้ลงไปอ่ะมันช่วยทำให้ภาษามัน soft ลงมา แล้วก็ฟังแล้วดูแบบโอเคมากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเป็นไงนะ โอเคครับ อันนี้อยู่ในหน้า ChatGPT นะ ผมจะใช้คำสั่งนี้นะครับ อันนี้ผมใส่ของผมมาแล้วนะ เป็น Halloween เป็นแบบ Party Invitation Printable อะไรพวกนี้ ก็ลองกด Enter ดู เห็นไหมไอ้ที่ขึ้นมาเนี่ยเราก็ Copy ไปใส่ใน Shop Announcement ได้เลยครับ แล้วก็ลองอ่านดู ผมคิดว่ามันโอเคในระดับหนึ่งนะเออคุณก็ edit ได้นะ ถ้าไม่ได้ชอบตรงไหนอะไรเงี้ยก็ edit ได้ แต่สำหรับผมอะดูโดยรวมแล้วก็ใช้ได้อยู่ครับเต่อไปเป็น Tell Your Story นะครับ เป็น brand story นะ ตรงเนี้ยจริง ๆ แล้วอ่ะผมก็แนะนำจะให้คุณตั้งใจเขียนเหมือนกัน เพราะว่าพวกเนี้ยมันไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ เขียนแล้วเขียนเลยนะครับ นอกเหนือจากตัว text ที่เล่าเรื่องราวของเราแล้วเนี่ยครับ จะมีรูป 5 รูปแล้วก็ 1 วิดีโอ อันเนี้ยอัปโหลดให้ครบนะ จะดีมาก Etsy จะรู้สึกว่า เฮ้ย คุณแม่งเอาอ่ะ คือเจ้าของร้านเนี่ยแม่งแบบมีครบอ่ะ ทั้งรูป 5 รูปทั้งวิดีโออะไรเงี้ย Etsy ชอบไปแล้วครับไอ้ seller ที่ขยันขยันนะ ก็ลองหามาครับ ส่วนผมอ่ะ ผมขายเป็นพวกไฟล์ SVG ใช่ไหมมันจะมีบางอันที่ผมตัดเอง ผมก็ถ่ายรูปเก็บไว้อะไรเงี้ย แต่บางทีอ่ะลูกค้าส่งรีวิวมาแม่งสวยกว่า ผมก็เอาอันนั้นแหละ เออขอรูปเขาอะเอามาใช้ในนี้นะมันก็ดู real ดีด้วย แล้วก็นี่เป็น prompt เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ให้ไปนะไอตัวส้มๆ คุณก็ไปเปลี่ยนเอาว่าคุณเป็น profession ในสไตล์รูปแบบไหนนะครับ แล้วก็ถนัดอะไร offer อะไรอยู่ด้วยวิธีการไหนนะครับสำหรับใครนะครับ ก็เหมือนเดิมตรงท้ายด้วย please use simple word นะครับ อันนี้ก็เป็นของผมนะครับมัน paste ไปใน ChatGPT นะ ก็โอเคนะ ถามผมยังมีความ มีความต้องแต่งอีกนิดหน่อย แต่ก็ใช้ได้ครับ แต่ก็ใช้ได้ ทีนี้ถ้าคุณปรับใน 4 ส่วนนี้แล้วนะครับ ลองดูครับ มันจะช่วยให้ร้านของคุณนะมี ranking ที่ดีขึ้น คุณจะได้ shop follower ที่เพิ่มขึ้นด้วย แต่อันเนี้ยก็ต้องเกี่ยวเนื่องกับการ curate ไอตัว listing ให้มันดีด้วยนะ อยู่ในธีมเดียวกันตรงตามกลุ่มลูกค้า keyword ตรงอะไรอย่างเงี้ยครับ นะฮะก็หวังจะเป็นประโยชน์กันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพูดถึงเรื่องอะไรต่อไปก็รอติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ